สิบเอ็ด นาลกะสูตร ว่าด้วย นาลกะดาบสทูลถามปัญหา อสิตะฤาษีอยู่ในที่พักกลางวัน ได้เห็นท้าวสักกะจอมเทพและทวยเทพชั้นดาวดึงส์ มีใจชื่นชมโสมนัส ยกผ้าทิพย์ขึ้นชมเชยอยู่มิได้ขาด ณที่สถิตอันสะอาด ครั้นเห็นแล้วจึงทำความนอบน้อมพลางถามเทวดาทั้งหลายผู้มีใจเบิกบานในที่นั้นว่า เพราะเหตุไรทวยเทพจึงดีใจอย่างล้นเหลือ เพราะอาศัยอะไรท่านทั้งหลายจึงยกผ้าทิพย์ขึ้นแล้วเรื่นเริงอยู่เช่นนี้ แม้คราวที่เกิดสงครามกับพวกอสูรทวยเทพได้ชัยชนะ เหล่าอสูรปราชัย อาการดีใจขนลุกขนพองสยองเกล้าเช่นนี้ก็มิได้มี เทวดาทั้งหลายได้เห็นเหตุอะไรที่ไม่เคยมีมาก่อน จึงพากันเบิกบานสำราญใจมากมายเช่นนี้ ทวยเทพเปล่งเสียงชมเชยขับร้องบรรเลงดนตรีปรบมือฟ้อนรำกันอยู่ ข้าพเจ้าขอถามท่านทั้งหลายผู้อยู่บนยอดเขาพระสุเมรุว่า ท่านผู้ไร้ทุกข์ทั้งหลาย ขอพวกท่านจงช่วยกันขจัดความสงสัยของข้าพเจ้าให้สิ้นไปโดยเร็วเถิด เทวดาทั้งหลายกล่าวตอบดังนี้ พระโพธิสัตว์ผู้เป็นรัตนะอันประเสริฐไม่มีผู้เปรียบเทียบ ได้บังเกิดขึ้นแล้วในมนุษยโลกที่ป่าลุมพินีวัน ในคามชนบทของเจ้าสักยะทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุข เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายจึงพากันยินดีเบิกบานใจอย่างล้นเหลือ พระโพธิสัตว์นั้นเป็นบุคคลผู้เลิศเป็นผู้สูงสุดในสรรพสัตว์เป็นนรชนผู้องอาจประเสริฐสูงสุดในหมู่สัตว์ทั้งปวง จะทรงประกาศธรรมจักรที่ป่าอิสิปตนะ เปรียบเหมือนพญาราชสีห์มีกำลังมีอำนาจเหนือหมู่เนื้อบรรลือสีหนาทอยู่ อสิตะฤาษีนั้นฟังเสียงของเทวดานั้นแล้ว จึงรีบลงเข้าไปสู่ที่ประทับของพระเจ้าสุโธทนะณเวลานั้นทันที ครั้นนั่งแล้วได้ทูลถามเจ้าสักยะทั้งหลายในที่นั้นว่า พระกุมารประทับอยู่ที่ไหน อาตมาภาพประสงค์จะเฝ้า ลำดับนั้นเจ้าสักยะทั้งหลายได้ทรงนำพระกุมารผู้ทรงเปล่งปลั่งดังทอง ที่ปากเบ้าซึ่งช่างทองผู้ชำนาญล้อมดีแล้ว ทรงรุ่งเรืองยิ่งด้วยพระสิริ มีพระชวีวันผุดพอง เป็นพระโอรสผู้ประเสริฐ ออกมาให้อสิตะฤาษีเฝ้าชมพระบารมี อสิตะฤาษีได้เห็นพระกุมารผู้ทรงรุ่งเรืองดังเปลวไฟ เหมือนดวงจันทร์เพ็ญลอยเด่นในนภาอากาศ มีแสงพราวกว่าหมู่ดาว ดุจดวงอาทิตย์พ้นจากเมฆแผ่แสงอยู่ในสาธการ จึงเกิดความยินดีได้รับปีติไพบูลย์ ทวยเทพกั้นเศวตฉัตรมีซี่มากมาย ประกอบด้วยชั้นพันชั้นไว้ในนภาอากาศ จามอนด้ามทองทั้งหลายโบกไปมาอยู่ แต่ผู้ถือจามอนและเศวตฉัตรไม่ปรากฏ ฤาษีเกล้าชฎานามว่ากันหสิริ ได้เห็นพระกุมารงามดุจแท่งทองบนผ้ากำพลแดง และเศวตฉัตรที่กั้นอยู่บนพระเศียร ก็มีจิตเบิกบาน ดีใจ พลางช้อนอุ้มพระกุมารไว้แนบกาย พออุ้มพระกุมารผู้ประเสริฐไว้แล้ว อสิตะฤาษีผู้เรียนจบลักษณะมนต์ก็ตรวจพิจารณาลักษณะ มีจิตเลื่อมใสได้เปล่งวาจาว่า พระกุมารนี้ไม่มีผู้อื่นเยี่ยมกว่า เป็นผู้สูงสุดในบรรดาสัตว์สองเท้า ครั้นแล้ว อสิตะฤาษีหวนระลึกถึงการที่ตนต้องไปเกิด ก็ระทมใจจนน้ำตาไหล ซึ่งเจ้าสักยะทั้งหลายได้ทอดพระเนตรเห็นฤาษีร้องไห้เช่นนั้น จึงตรัสถามว่า พระกุมารจะมีอันตรายหรืออย่างไร อสิตะฤาษีได้ทูลเจ้าสักยะทั้งหลาย ผู้ทอดพระเนตรเห็นแล้วไม่ทรงสบายพระทัยว่า ไม่ใช่อาตมาภาพระลึกถึงสิ่งที่เป็นอัปมงคลในพระกุมาร และก็ไม่ใช่พระกุมารนั้นจะทรงมีอันตราย พระกุมารนี้ไม่เป็นผู้ต่ำต้อยเลย ขอมหาบพิตรทั้งหลายจงสบายพระทัยเถิด พระกุมารนี้จะทรงบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ จะทรงเห็นนิพพานที่บริสุทธิ์อย่างยิ่ง จะทรงบำเพ็ญประโยชน์เกื้อกูลแก่มหาชน จะประกาศธรรมจักร พรหมจรรย์ของพระกุมารนี้จะเผยแผ่ขจรไปอย่างกว้างขวาง แต่อายุของอาตมาภาพเหลืออยู่ในโลกนี้ไม่นาน อาตมาภาพจะต้องมรณภาพไปในระหว่างนี้ อาตมาภาพนั้นจะไม่ได้สดับธรรมของพระกุมาร ผู้ทรงมีความเพียรหาผู้เสมอเหมือนมิได้ เพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงเร่าร้อนถึงความพินาศทุกข์ใจ อสิตะฤาษีนั้นทูลให้เจ้าสักยะทั้งหลายเกิดความปีติเป็นล้นพ้นแล้ว จึงออกจากพระราชวังไปบำเพ็ญพรหมจรรย์ต่อไป พร้อมกับอนุเคราะห์หลานของตนเอง ฝึกให้เขาสมาทานในธรรมของพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงมีความเพียรหาผู้เสมอเหมือนมิได้ กล่าวสอนว่า ต่อไปภายหน้า เจ้าได้ยินเสียงระเบอไปว่าพระพุทธเจ้า พระสิทธัตถราชกุมารนี้ ทรงบรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว กำลังเผยแผ่ทางดำเนินสู่อมตะธรรม เจ้าจงไปทูลสอบถามด้วยตนเองในสำนักของพระองค์ จงประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเถิด นาลกะดาบสสั่งสมบุญไว้มาก ได้รับคำพร่ำสอนจากอสิตะฤาษีผู้มีใจเกื้อกูลมีจิตมั่นคง ซึ่งเป็นผู้เห็นนิพพานอันบริสุทธิ์อย่างยิ่งในอนาคต จึงเฝ้ารักษาโสตินทรีย์รอคอยพระชินสีอยู่ นาลกะดาบสได้ฟังเสียงระบือถึงการที่พระชินสีทรงประกาศธรรมจักรอันประเสริฐ จึงไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคผู้ประเสริฐองค์อาจกว่าฤาษีแล้วเลื่อมใส ได้ทูลถามปฏิปทาที่ประเสริฐสุดกับพระมุนีผู้ประเสริฐ ในเมื่อเวลาคำสั่งสอนของอสิตะฤาษีมาถึงเข้า วัตถุคาถาจบ นาลกะดาบสทูลถามดังนี้ ข้าแต่พระโคดม คำของอสิตะฤาษีนั้นข้าพระองค์ได้รู้ว่าเป็นจริงตามที่กล่าวแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพระองค์ขอทูลถามพระองค์ผู้ถึงฝั่งแห่งธรรมทั้งปวง พระองค์ผู้อันข้าพระองค์ทูลถามแล้วขอจงตรัสบอกมุนีและปฏิปทาอันสูงสุดของมุนีแห่งบรรพชิต ผู้แสวงหาการเที่ยวไปเพื่อภิกษาแก่ข้าพระองค์เถิด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ เราจะพยากรณ์ปฏิปทาของมุนีที่ปฏิบัติได้ยาก ทั้งให้เกิดความยินดีได้ยากแก่เธอ เอาเถิดเราจะบอกปฏิปทาของมุนีนั้นแก่เธอ เธอจงช่วยเหลือตนเองจงเป็นผู้มั่นคงเถิด มุนีพึงทำทั้งคำด่าและการกราบไหว้ในหมู่บ้านให้มีส่วนเสมอกัน คือพึงรักษาจิตไม่ให้คิดร้ายเป็นผู้สงบไม่ฟุ้งซ่านเที่ยวไป อารมณ์สูงต่ำเปรียบเหมือนเปลวไฟในป่าย่อมปรากฏ นารีมักปะเล้าประโลมมุนี เธอจงระวังอย่าให้นางปะเล้าประโลมได้ มุนีพึงงดเว้นจากเมถุนธรรม และกามคุณทั้งที่ประณีตและไม่ประณีต ไม่ยินดียินร้ายในสัตว์ผู้ยังหวาดสะดุ้งและที่มั่นคง มุนีพึงทำตนให้เป็นอุปมาว่าเราฉันใดสัตว์เหล่านี้ก็ฉันนั้น สัตว์เหล่านี้ฉันใดเราก็ฉันนั้น ดังนี้แล้วไม่ฆ่าเองไม่ใช่ให้ผู้อื่นฆ่า มุนีละความปรารถนาและความโลภในปัจจัยสี่ที่ปุถุชนพากันหลงยึดติดได้แล้วเป็นผู้มีจักษุ ปฏิบัติปฏิปทาของมุนีก็จะข้ามพ้นความทะยานอยากในปัจจัยซึ่งเป็นดุจเหวลึกนี้ได้ มุนีควรเป็นผู้มีท้องพร่องฉันอาหารแต่พอประมาณมีความปรารถนาน้อยปราศจากความละโมบ หมดความกระหายหิวด้วยความอยากไม่มีความอยากอีกต่อไป ดับความเร่าร้อนได้ตลอดกาล มุนีนั้นเที่ยวรับบิณฑบาตแล้วควรเข้าไปชายป่าทันที ยืนหรือนั่งที่โคนต้นไม้ชายป่านั้น มุนีนั้นควรจะขวนขวายในฌานทรงปัญญายินดีอยู่เฉพาะในชายป่า ควรเพ่งพินิจทำตนให้ยินดียิ่งณโคนต้นไม้นั้น จากนั้นเมื่อราตรีสว่างแล้วมุนีควรเข้าไปสู่บริเวณหมู่บ้าน ไม่ควรยินดีรับนิมนต์ฉันที่เรือนและอาหารที่เขานำมาจากบ้านถวายเจาะจง มุนีเข้าไปถึงหมู่บ้านแล้วไม่ควรรีบร้อนเข้าไปเรือนตระกูลอุปถาก เป็นผู้ตัดการพูดคุยไม่ควรกล่าววาจาเกี่ยวกับการแสวงหาของกิน มุนีนั้นคิดว่าสิ่งที่เราได้แล้วล้วนแต่เป็นประโยชน์ทั้งนั้น ถึงไม่ได้ก็ดี ดังนี้แล้วเป็นผู้คงที่เพราะการได้และไม่ได้ทั้งสองอย่างนั้น กลับเข้าไปยังที่อยู่ของตน เหมือนคนหาผลไม้เข้าไปยังต้นไม้ฉะนั้น มุนีนั้นอุ้มบาตรเที่ยวไปไม่เป็นใบ้ก็สมมติตนว่าเป็นใบ้ ไม่ควรดูหมิ่นทานว่าน้อย ไม่ควรดูแคลนทายกผู้ให้ ปฏิปทาที่พระสมณะประกาศแล้วมีทั้งสูงและต่ำ มุนีผู้ปฏิบัติจะไปถึงฝั่งถึงสองครั้งหามิได้ ฝั่งนี้ผู้ปฏิบัติรู้ได้ครั้งเดียวก็หามิได้ อันหนึ่งมุนีเป็นภิกษุซึ่งตัดกระแสขาดแล้วไม่มีตัณหาซ่านไป ละกิจน้อยใหญ่ได้แล้วย่อมไม่มีความเร่าร้อน เราจะพยากรณ์ปฏิปทาของมุนีให้เธอทราบต่อไปคือ ภิกษุผู้ปฏิบัติควรเป็นผู้มีคมมีดโกนเป็นเครื่องเปรียบ กดเพดานไว้ด้วยลิ้นสำรวมท้อง ควรเป็นผู้มีจิตไม่ท้อแท้และไม่ควรครุ่นคิดกังวลมาก เป็นผู้หมดกลิ่นสาบไม่มีตัณหาและทิฏฐิอาศัย มีพรหมจรรย์เป็นจุดหมาย พึงฝึกฝนเพื่อการนั่งสงบผู้เดียว และเพื่อบำเพ็ญจิตภาวนาของสมณะ ความเป็นมุนีที่เราบอกไว้แล้วโดยส่วนเดียวหากเธอจักยินดีอยู่ผู้เดียวเธอก็จะปรากฏเกียรติคุณไปทั่วสิบทิศ เธอได้ฟังเสียงสรรเสริญของนักปราชญ์ทั้งหลายผู้เพ่งพินิจอยู่ตัดขาดจากกามแล้ว ต่อจากนั้นควรทำหิริและศรัทธาให้ยิ่งขึ้น จึงนับว่าเป็นสาวกของเราได้ เธอจะเข้าใจคำที่เรากล่าวแล้วนั้นได้แจ่มแจ้ง ด้วยการเปรียบเทียบแม่น้ำกับลำคลองและหนองบึง คือแม่น้ำน้อยไหลดังสนั่น แม่น้ำสายใหญ่ๆไหลเงียบสงบ แม่น้ำน้อยไหลดังสนั่น แม่น้ำสายใหญ่ๆไหลเงียบสงบ สิ่งใดพร่องสิ่งนั้นดัง สิ่งใดเต็มสิ่งนั้นเงียบ คนพาลเปรียบได้กับหม้อน้ำที่มีน้ำเพียงครึ่งเดียว บัณฑิตเปรียบได้กับห้วงน้ำที่เต็มเปี่ยม พระสมณพุทธเจ้าทรงรู้จักถ้อยคำที่จะตรัสให้มากว่า มีสาระประกอบด้วยประโยชน์จึงทรงแสดงธรรม พระองค์ทรงรู้อยู่จึงตรัสได้มาก อันหนึ่ง สมณะใดรู้แจ้งธรรม สำรวมจิตของตนได้ ไม่กล่าวมากทั้งที่รู้ สมณะนั้นชื่อว่าเป็นมุนี ย่อมควรแก่ปฏิปทาของมุนี สมณะนั้นเป็นมุนีได้บรรลุปฏิปทาของมุนีแล้ว นาลกะสูตรที่สิบเอ็ดจบ